ตอนนี้ก็กำลังดูนกยูงเนาะ กางปีกอยู่หน้าเจดีย์หลวงปู่เทสเลยนะครับ ไม่ยอมไปไหนเลยนะ นี่ครับโชว์ตัวอยู่จุดนี้เนาะ เป็นคำสอนนะครับผมของหลวงปู่มั่นนะครับ สาเหตุที่เรียกว่าถ้ำขามเนาะก็จะเห็นต้นมะขามต้นหนึ่งนะครับ อยู่หน้าถ้ำนะ ต้นมะขามมีคดด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ด้านในจะมีเตียงนะครับผม เป็นจุดที่หลวงปู่เทสเนาะท่านได้ละสังขารนะครับ เป็นเสือแม่ลูกอ่อน ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้เขาเรียกว่าถ้ำเสือนะครับ
อืม
แล้วพอ หลวงปู่ฝั้นเนาะท่านได้มาครับอยู่ดีๆเสือก็ไปเลย สวัสดีครับผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมยังอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมนะครับ คลิปนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปชมนะ วัดถ้ำขามนะครับผมตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับผมท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกรินนะครับ มีฟ้าร้องด้วยนะ ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปทันไหมนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่กับสาวภูพานนะครับป้าดสาวภูพาน
สวัสดีค่ะ
ใส่สิ้นสวยแท้วันนี้นะ
เอา
โอ
สาวผู้พันก็ต้องให้ใจเขากับบรรยากาศ
้
คุณบอกว่าคุณสิพาฉันมาเที่ยว
บอ โอ้
มาเที่ยววัดเพิ่นว่า
<laughs> นี่โอ้เอานะครับผม สาวพานเปลี่ยนชุดฝนตกเลยนะสาวพาน ไปเราหลบฝนอยู่ศาลานี้ก่อนปะ
ไป ตกให้ความชุ่มชื้น
ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถเนาะแล้วก็จะมีศาลานะครับผมให้นั่งพักเนาะเราต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะเพราะวัดอยู่ด้านบนนะปกตินะเมื่อก่อนนะสาวพานอยู่อยู่จุดนี้นะจะมีลิงเยอะมาก
โอ้
คือลิงมาทุบกระจงกระจกมาวิ่งใส่นะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะ
อืม
นำไปปล่อยที่อื่นนะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ฟ้าลมพัดแรงมาก นี่ มาขอ จอบเบิงฝนอยู่จุดนี้ก่อนนะครับ ขับรถขึ้นมาสูงมากๆนะครับผมแต่จุดเนี้ยดีที่รถนะขับขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะครับ แต่เรามาผิดเวลานะนี่
ใช่
<laughs>
มาวันที่ฝนตกใช่ไหมคุณอัน
โอ้อะนะครับเดี๋ยวรอฟังฟ้าฟังฝนอีกนิดนึงเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นบันไดทางเดินขึ้นเนาะร่มรื่นมากๆนะครับจะมีต้นไม้ ทั้งสองฝั่งทางเลยเนาะ
เขาเอิ้นว่าต้นวาสนาได้คุณอัน
อ๋ออันนี้เหรอ
แม่น
อ๋อต้นวาสนานะครับ ก็วัดถ้ำขามแห่งนี้นะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่าภูคำขามเนาะ เดิมเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับ ท่านได้จำพรรษาอยู่วัดนี้นะครับ จนถึงประมาณพศสองพันห้าร้อยเจ็ดเนาะ ท่านได้อาพาธนะครับ จึงย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพรเนาะ โอ้ สาวผู้พัน มีป้ายบอกว่านุ่งสั้นห้ามเข้าเจดีย์เนาะ สาวพันนุ่งยาวใช่ไหม
ไม่ เขานุ่งสั้นสาวผู้พันนุ่งสิ้น
อ๋อโอเค ไม่ใช่นุ่งสิ้นหรือเปล่า
<laughs>
นะครับ นุ่งสั้นห้ามเข้าเจดีย์นะครับ เจดีย์ด้านบนก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่เทสก์เทสรังสีเนาะนะครับผม หลวงปู่เทสก์เทสรังสีท่านก็เคยมาปฏิบัติธรรมจำพรรษาอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับผม แล้วก็ได้ละสังขารไปด้วยนะครับ ด้านบนก็ยังมีกุฏิของท่านอยู่นะ แล้วก็ยังมีกุฏิของหลวงปู่ฝั้นด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมก็ได้เดินขึ้นมาถึงด้านบนนะครับ ด้านบนคือ โอ้โห งดงามมากเนาะ มีการนำหินนะครับผมมาก่อ เรียงแบบรอบๆต้นไม้เนาะ สวยมาก ชาวพานข้างหน้านี่ไม่ใช่ ลาดปูนนะ อันนี้คือเป็นหินนะนี่
อื
ตัวนี้จะเป็นลานหิน
ม
เห็นไหม มันจะมีความขรุขระอยู่เห็นไหม เนาะ เออแปลกเนาะ
อืม
เป็นลานหินบนยอดเขานะครับ
ใช่ค่ะคุณอัน
อืม อุ้ย
นกยูง
เสียงนกยูงร้องนะครับ ตกใจหมด
โอ้นกยูงกับเป็นนางอยู่ตรงนั้นพอดีเลยเนาะคุณอันเนาะ ว่าไง
โอ้ นี่ นกยูงตัวใหญ่มากเนาะ สาวบาน
ป๊าด ตัวใหญ่แล้วก็งามนำ
โอ้ เนี่ยครับ
อือหือ
อยู่ตรงศาลาพระนะครับผม ว้าว
ที่โท
เดี๋ยวเขาจะแผ่หางให้ชมแล้วชาวบ้าน
อีหลีบ่สาวผู้พันถ่ายอยู่
สงสัยมาหลบฝนเนาะ นี่
แม่นจ้ะ
โอ้ ด้านในนะผมจะเป็นแบบทางเดินไปเรื่อยๆ ด้านในก็น่าจะมีกุฏิพระท่านนะครับ แต่มีป้ายบอกเนาะ โยมห้ามผ่านนะครับผม ก็จะเป็นพื้นที่ของพระท่านเนาะนะครับ ก็ไม่เข้าไปรบกวนนะครับผม โอ้ ต้นดอกจำปาสวยมากเนาะ เสาพาน
ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบเข้ามาแล้วแบบมันมีมนต์ขลังมีเสน่ห์มากๆนะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ขึ้นมาแบบร่มรื่นมากเลยนะคุณอัน
เนาะ สวยมากนะครับ
เจดีย์ใหญ่มากเลยคุณอัน
ป๊อด โอ้ อันนี้เป็นสีดอกแดงๆชมพูเนาะ ฝนก็ตกนะครับ <laughs> เราได้มาแล้วเนาะ ผมเดินทางมาจากบ้านก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับผม นะ ได้มาแล้วต้องถ่ายให้ได้นะครับผมเนาะ โอ้ เป็นลานหินทั้งหมดเลยนะครับ คือจุดนี้อยู่บนภูเขานะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็มีเยอะมากนะ เห็นไหม คือจะมีต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห มาเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำใหญ่มากเนาะ ป๊าด อ๋อ ลักษณะเป็นหินนะครับเนี่ย เป็นบ่อน้ำหินเนาะ น้ำเลยไม่แห้งนะครับ บ่อใหญ่มากๆ เสียงนกยูงร้องเนาะ ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหินเนาะ แต่ฝั่งนี้จะมีการก่อปูนนะครับผม อ๋อ กั้นไว้เนาะ มีการนำหินเนาะ ยกขึ้นแล้วก็เอาหินมารองไว้ด้านล่างนะครับ ทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะให้นั่งนะครับ ป๊อต้องใช้คนกี่คนนะยกหินขนาดนี้ขึ้นนะครับผม ลองดูแผ่นใหญ่มากนะครับ นี่ ให้เราไว้นั่งเนาะ ร่มเย็นมากเนาะ อื้อหือ โอ้โห คือป่าตรงนี้นะครับ อุดมสมบูรณ์เขียวขจีไปหมดเลยเนาะ เหมือนเป็นป่าดิบชื้นเลยครับ
นี่ค่ะ นี่อย่างมาแบบเห็นสวยงามค่ะ
อื้อหือ
คุณอัน เมื่อคืนฤดูแล้ง
ตรงจุดนี้นะครับ ผมเห็นเป็นบันไดไม้ลงไปนะครับผม นี่เป็นบันไดเก่าเนาะ โอ้ย น่าจะเป็นทางลงไปยังถ้ำด้านล่างหรือเปล่านะครับ เห็นไหม ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีป้ายเขียนบอกเนาะว่าห้ามลง เดี๋ยวผมขอ ลงไปชมด้านล่างก่อนเนาะ นี่ครับ เป็นบันไดไม้เก่าๆนะ โอ้ โอ้ ด้านล่างจะเป็นเพิงหินเนาะเป็นถ้ำนะครับ เมื่อก่อนน่าจะมีพระท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่จุดนี้เนาะ ตอนนี้ก็ น่าจะใช้เก็บข้าวของนะครับผม ตรงถ้ำแห่งนี้นะครับ ผมเห็นเหมือนสลักไว้นะครับผมสองห้าหนึ่งสี่นะครับ เห็นไหม สองห้าหนึ่งสี่โอ้โห สร้างมานานมากๆเนาะ ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนเป็นรูเข้าไปนะ โอ้โห เฮ้ย เป็นรูเข้าไปเป็นเป็นทางน้ำไหลนะครับผม อ๋อในช่วงฤดูฝนน่าจะมีน้ำเนาะ ไหลออกมานะครับ ตรงรูนี้เนาะ ตอนนี้ยังชุ่มๆอยู่เลยครับเห็นไหม โอ้โห เข้ามานี่ขนลุกเลยครับมันเย็นวบวาบวบวาบไปเนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านล่างน่าจะไม่มีอะไรนะครับผม
คุณอ่านนกยูงแหม
เพิ่นเดินมาให้เราเบิ่งนี่นี่นะ
แม่นเพิ่นก็สิชมให้ชมความงามของเพิ่นนั่นล่ะ
ในกลางปีกให้ดูหน่อยครับ ว้า
อุ๊ยเพิ่น แสดงว่านกยูงหลายเนาะคุณอันอยู่นี่
ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับผม หลังคาเป็นดินเผาเนาะ ดีที่วันนี้ไม่มีแดดนะครับ ไปสาวพานเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้สักการะด้านบนก่อนแล้วค่อยลงไปดูศาลาวัดถ้ำขามด้านล่าง ไปนะครับ โอ้ ปาดเสาพาน ด้านบนสูงมากๆเนาะ
อีหลีคุณอัน ป๊าดติโถ
โอ้มองเห็นวิวได้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
แสดงว่าเราอยู่สูงมากเลยนะคุณอัน
ใช่
อื้อหือ
โอเค โอ้ ไปเข้าเลยครับ
ประตูสองชั้นเลยนะคุณอัน
เข้าไปเลยครับ
อืมว้าว เข้ามาเป็นประตูไม้แกะสลักสวยมากเลยคุณอัน
ป๊อด อันนี้เป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะ
ใช่
ก็ด้านในเจดีย์นะผมจะประดิษฐานนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะผมแล้วก็จะมีอัฐินะครับ พระอาจารย์ฝั้นนะครับ อาจารย์โลนะ แล้วก็พระอาจารย์มหาบัวนะครับ ผมยายะสัมปันโนเนาะ โอ้ นี่ครับผม เข้ามานี่คือรู้สึกว่ามีมนต์ขลังมากๆนะครับ แล้วก็ภายในด้านข้างนะครับผมจะเป็นตู้จัดแสดงนะครับ ประวัติของหลวงปู่เทสก์ เทสรังสีเนาะ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้จัดแสดงหนังสือธรรมะนะครับ ของหลวงปู่เทสนะครับ ตู้นี้จะเป็นอัฐบริขารนะผมก็จะเป็นบาตรพระเนาะ กาน้ำนะครับผมผ้าจีวรเนาะผ้าสบงนะครับ โอ้ เป็นด้ายเป็นเข็มเนาะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปชมฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นจะมีสถานที่ชมวิวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นกุฏินะครับผมจะเป็นถ้ำขามเนาะที่มาของถ้ำขามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ เย็นมากเนาะสาวผู้พาน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผมแต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าฝนจะตกรินๆเนาะ ตรงนี้ก็เป็น ลานหินขนาดใหญ่เหมือนกันเนาะ นี่ตรงนี้นะครับที่เขากั้นไว้นะ ก็คือห้ามเราเข้าไปนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านล่างนะครับจะเป็นถ้ำขามนะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปเนาะมีกุฏิพระนะครับมีสถานที่ที่ หลวงปู่เทส พระอาจารย์ฝั้นเนาะที่เคยมาปฏิบัติธรรมนะครับ จึงไม่ให้เราเดินไปนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เราเหยียบเนาะ นี่ครับต้นมะขามนะผม สาเหตุที่เรียกว่าถ้ำขามนะครับผมเพราะว่ามีต้นมะขามอยู่หน้าถ้ำนะครับ เป็นต้นที่สูงมากนะ นี่ครับ ต้นมะขาม โอ้ สูงมากๆเลยนะจุดนี้นะครับ เราจะมองเห็นวิวได้กว้างมากเนาะ ภูเขาก็สลับซับซ้อนกันนะครับ ฝั่งด้านนู้นนะครับผมก็จะมีกุฏิพระหลายหลังมากๆเลยเนาะ ป๊าด โอ้มันเห็นสาวบ่เนาะ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกด้วยนี่
อือฮึ เนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังดูนกยูงเนาะ กางปีกอยู่หน้าเจดีย์หลวงปู่เทสเลยนะครับ นี่ไม่ยอมไปไหนเลยนะ นี่ครับโชว์ตัวอยู่จุดนี้เนาะ
คงหนักน่าดู
<laughs> ผู้สาวก็ไม่มองเลยนะนะ เนาะ
มองหน่อยสิ มองหน่อยสิสาว
อืม
มองผู้บ่าวหน่อย
ไปนะครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ศาลาวัดถ้ำขามเนาะแล้วก็กุฏิหลวงปู่มั่นนะครับ เราต้องเดินลงอยู่จุดนี้นะครับ โอ้ ร่มรื่นมากเนาะสองพานจุดนี้นะ
ใช่
เขาโกรธเราแต่เราอย่าตอบ ให้พิจารณาความบริสุทธิ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับ ก็เป็นคำสอนนะครับผมของหลวงปู่มั่นนะครับ ไป ลงไปด้านล่างกันครับ โอ้โห นกยูงเต็มไปหมดเลยเนาะ ด้านบนศาลาก็มีนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นศาลานะครับ ถ้ำขามเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ลงมายังถ้ำขามด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สาเหตุที่เรียกว่าถ้ำขามเนาะก็จะเห็นต้นมะขามต้นหนึ่งนะครับ อยู่หน้าถ้ำนะ จุดนี้ใหญ่มากเนาะ จุดนี้มีการสร้างศาลานะผมแล้วก็ ผนังเนาะล้อมรอบนะครับ ตรงนี้จะมีรูปนะพระเกจิอาจารย์นะครับผม โอ้โห หลายรูปมากๆเลยเนาะ เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นนะครับ นี่ครับต้นมะขามนะครับที่อยู่หน้าถ้ำนะ โอ้ เฮ้ย ต้นมะขามมีคดด้วยนะครับนี่ เฮ้ย คดมะขามนะครับ เห็นไหม โอ้แต่แต่ผมไม่ได้แงะไม่ได้แกะไม่ได้งัดเอาเนาะแค่ชี้ให้ดูนะครับว่า ต้นมะขามที่เป็นคดจุดนี้น่าจะมันน่าจะหลุดออกแล้วนะครับเห็นไหมก็จะเป็นรูนะ โอ้เยอะมากนะคดมะขามนะครับผม ก็เป็นถ้ำขนาดใหญ่นะครับใหญ่มากๆเนาะ นี่ครับสาเหตุที่ไม่ให้เราเดิน มาอย่างด้านบนเนาะเพราะว่าด้านล่างนะครับจะมีรูปเนาะพระเกจิอาจารย์แล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆนะครับผม
ล้มขึ้นเด็ดขาด
ป่ะหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมกุฏิหลวงปู่ฝั้นแล้วก็หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี
อืม
ป่ะสาวพัน คือจุดนี้ผมอขออนุญาตไม่ได้พูดดังเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่พระท่านมาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดดังเนาะถ้าเสียงเบาต้องขออภัยนะครับ ทางนี้นะครับผมก็จะเป็นทางลงไปกราบนะครับ กุฏิหลวงปู่ฝั้น แล้วก็หลวงปู่เทสนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำขามนะครับ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นประตูให้เดินไปเลยเนาะ โอ้ จุดนี้เย็นมากๆครับ เป็นกุฏิหลังเล็กๆนะครับ นี่ แล้วก็มีอาสนะนะครับของพระท่านเนาะ แต่จุดนี้น่าจะทำขึ้นมาใหม่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพิงหินเนาะ เราจะเดินใต้เพิงหินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม กุฏิหลวงปู่เทศเนาะ ตรงด้านบนฝั่งนี้นะครับผมก็จะมี ภาพแกะสลักนะครับ โอ้โห องค์ใหญ่มากๆเนาะ
หลวงปู่อะไรนี่
จุดนี้เย็นมากๆเนาะสาวพันธ์ อ๋อ อันนี้เป็นเจ้าอาวาสนะ หลวงปู่ฝั้นนะครับ เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็หลวงปู่ เขียม เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองนะครับ หลวงตาสมัยเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สามเนาะ ไปเราขึ้นไป กุฏิด้านบนนะครับ โอ้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องกระจกนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีเตียงนะครับผม เป็นจุดที่หลวงปู่เทศเนาะท่านได้ละสังขารนะครับ เป็นไงสาวพัน
ขนลุก
เนาะ ขนลุกแบบเย็นวาบๆเลยนะครับ
ใช่ อันนี้อันนี้คืออะไรนะคุณนัน
น่าจะเป็นกุฏิ
ข้างในก็มีนะ
อ๋อ อ๋อนี่ครับอันนี้เป็นรูปหล่อไฟเบอร์กลาสหรือเปล่าครับ เหมือนองค์จริงมากๆเลยเนาะ
ใช่ปะ
อ๋อด้านในจะเป็นถ้ำนะครับผม เขาเรียกว่าถ้ำเสือนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดีกว่าเนาะเพราะว่าจุดนี้มี เขานั่งสมาธิอยู่เสาพัน
ปะคุณนัน
จุดนี้นะครับผมจะเป็นสถานที่ที่ หลวงปู่ฝั้นท่านได้ นั่งภาวนาเนาะนั่งพักผ่อนนะครับนั่งต้อนรับญาติโยมเนาะนี่อันนี้เป็นเก้าอี้ที่ท่านเคยนั่งนะครับ ขนลุกนะครับ ขนลุกมากนะครับนี่ ก็จุดนี้นะครับผม เขาจะเรียกว่าถ้ำเสือนะครับสาเหตุนะที่เรียกว่าถ้ำเสือนะครับ ต้องเล่าไปย้อนไปเนาะว่า ครั้งแรกๆที่หลวงปู่ฝั้นนะครับท่านได้นิมิตเห็นถ้ำแห่งนี้นะ ท่านก็เลยอยากมา ปฏิบัติธรรมเนาะบำเพ็ญภาวนานะครับผมท่านก็เลยธุดงค์นะครับ มาตามหาแล้วก็เจอนะครับครั้งที่มาเจอนะก็จะมีเสือแม่ลูกอ่อน นะครับนี่อันนี้เขาทำรูปปั้นไว้ครับ เป็นเสือแม่ลูกอ่อน ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้เขาเรียกว่าถ้ำเสือนะครับ
อืม
แล้วพอ หลวงปู่ฝั้นเนาะท่านได้มาครับอยู่ดีๆเสือก็ไปเลย นะครับก็คือยกถ้ำแห่งนี้ให้กับหลวงปู่ฝั้นเลย ต่อมาพูดแล้วขนลุกเลย นะ เสือแม่ลูกอ่อนนะคิดเอานะว่าดุร้ายขนาดไหนนะครับผมเสือก็คือน่าจะ เห็นอะไรสักอย่างเนาะนะครับก็เลย ออกไปเนาะ หลวงปู่ฝั้นก็เลยได้มา บำเพ็ญภาวนาในจุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเนาะของชาวบ้านที่เล่าต่อสืบต่อกันมานะของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมไปแล้วเราลงไปดูด้านล่างนะ
อืม
ด้านล่างก็จะมีภาพแกะสลักหินนะครับ เต็มเลยนะสาวพันเนาะ
ปะค่ะคุณนัน
ฝั่งด้านนี้นะครับผมจะเป็นก้อนหินนะเป็นหินทรายนะครับผม ก้อนใหญ่มาก แล้วก็จะมีภาพแกะสลักเนาะพระพุทธเจ้านะครับ อ๋ออ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บอัฐิหรือเปล่าสาวพัน เนาะ
น่าจะใช่
อ๋อ
ห้ามญาติโยมผ่านนะคุณอัน
อ๋อจุดนี้ด้านหลังนะครับผมน่าจะเป็น
โยมห้ามผ่าน
พื้นที่ของพระเนาะ ก็โยมห้ามผ่านนะครับผมก็ มาถ่ายได้แค่นี้เนาะ นี่ครับ ไปสาวพาเนี่ยเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมก็สถานที่แห่งนี้เนาะนะครับก็จะเป็น สถานที่ที่พระเกจิอาจารย์นะครับสายหลวงปู่มั่นเนาะ ท่านได้มาปฏิบัติธรรมนะครับจำพรรษาอยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับก็ผมว่า ด้านบนเนาะเป็นแปลกมากนะครับตรงนี้จะเป็นลานหินแบบกว้างมากเนาะ นี่คือเป็นลานหินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีถ้ำด้วยเนาะนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมอ่านคนหลงป่าและสาวพานพาแซ่บด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ